สวัสดีครับตำส้มตำกินกันครับเย็นนี้ครับ เครื่องเทศ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับง่ายๆครับผมง่าย
ผงชูรส
ๆชูรส
น้ำตาลนิดน้ำตาลหน่อย แล้วแต่คนชอบ ตำเลยค่ะ มะเขือเคีย มะเขือส้ม
คนอีสานเรียกว่าอะไรนะมะเขือ
มะเขือเครือมะเขือส้มนี่แหละแล้วแต่ไผสิฮ้องมะเขือคือกันนั่นแหละ
มะเขือส้ม ปึ๊บ
แล้วก็ นี่ก็มะเขือเทศ นี่ไม่ค่อยคมเอออุ้ย น้ำตาลหก นาว
มะนาวใส่มะนาวลงไป
ปลาร้านิดนึงเอ๊ะใส่ปูดองดีกว่า ปูค่ะ ปูจากเพื่อนกัน
น้ำปลาร้า
น้ำปู
น้ำปูนาน้ำปูร้าครับน้ำปูร้าเลย
นี่ยังไม่ใส่น้ำปลาร้าเลย
นี่ขนาดยังไม่ได้ตำนะเนี่ย
น้ำปลาร้าแม่พิง
กินเตะจมูกจัง
เตะนี่คือ มันมีเท้า
หุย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 หอมหุยหุย ใส่มะละกอเลยครับนี่เอาแล้ว เครื่องได้แล้วปุ๊บใส่มะละกอเลย นี่มื้อเย็นของเราครับง่ายๆอีกแล้วครับไม่รู้มื้อเย็นหรือทั้งวันกินทั้งวัน สวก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 นี่
พอ